รีวิวการใช้งานอุปกรณ์ NVR Ajiko NVR ค่ะ ตัวช่วยในการบันทึกข้อมูลภาพย้อนหลังและดูภาพจากกล้องหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มติดตั้งอุปกรณ์หรือว่าตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ เพื่อเริ่มทำการใช้งานกันดีกว่า อันดับแรกนะคะ ตัว NVR ของเราบริเวณด้านข้างของเขาจะมีน็อตอยู่ 2 ตัวทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ รวมไปถึงด้านล่างก็จะมีที่ล็อกไว้อีกด้วย 2 ตัวแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเราทำการขันน็อตบริเวณนี้ออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อที่ให้สะดวกต่อการติดตั้งตัวฮาร์ดดิสก์ของเรานั่นเองทำการขันออกแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการเปิดฝาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆเปิดได้เลย เราก็จะพบกับตัวสายไฟตรงนี้ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับฮาร์ดดิสก์ของเรานะคะทำการเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อสายให้เรียบร้อยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 จุดค่อยๆเสียบนะคะ ทุกคนสำหรับขั้นตอนนี้หันด้านให้ถูกต้อง จากนั้นเมื่อเราทำการเสียบตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีตัวช่องสำหรับขันน็อตเล็กๆอยู่บริเวณฮาร์ดดิสก์ต้องสังเกตดีๆนะคะ วางให้ตรง จากนั้นเราก็ขันน็อตเพื่อให้เขายึดติดกันได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะแน่นแบบนี้เลยนะคะ พอทำการติดตั้งเรียบร้อย เราก็ทำการปิดฝาและขันน็อตคืนได้เลยค่ะ ทั้งบริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านล่าง จากนั้นมาทำการเสียบสาย HDMI เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอมอนิเตอร์ของเรา รวมไปถึงตัว power ของเขาด้วยนะคะ เราเสียบสายตรงนี้เข้าไปกับตัวเครื่องได้เลย นอกจากนี้อย่าลืมเสียบสายเมาส์แล้วก็สายแลนของตัวเราเตอร์เพื่อให้ตัวเครื่องเขาสามารถรันเชื่อมต่อได้ด้วยนะคะ เมื่อเราเสียบสายทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาดูผลกันค่ะ หน้าจอเขาจะแสดงผลของตัวกล้องวงจรปิดที่เชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกับเราเตอร์ที่เราเสียบสายแลนเมื่อสักครู่ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อกี่ตัวจะมีขึ้นมาหมดเลย เราทำการเข้าสู่ระบบโดยคลิกขวานะคะ จากนั้นเราก็กรอกรหัสตรงนี้เพื่อเข้าได้เลย รหัสผ่านแรกก็คือ 123456 เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด Enter ได้เลยสำหรับในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้ด้วยนะคะ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหน้าต่างระบบขึ้นมาแบบนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่กล้องนะคะ เขาจะแสดงตัวกล้องที่เราเชื่อมต่อทั้งหมดขึ้นมาเลย และถ้าหากอุปกรณ์ไหนไม่แสดงขึ้นมาเราสามารถกดเพิ่มทั้งหมดหรือกด Quick Search เพื่อให้เขาค้นหาอุปกรณ์อื่นๆขึ้นมาได้ ถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมา ซึ่งเราสามารถกดเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะคะ กดเครื่องหมายบวกเพื่อเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าตัวไหนเขาออฟไลน์นะคะ ปุ่มตรงสถานะเขาจะเป็นตัว Play ที่เป็นสีเทา แต่ถ้าตัวไหนออนไลน์ ก็คือจะแสดงเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้ ก็คือสามารถใช้งานได้สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับกล้องแอปพลิเคชัน CareCam Pro นะคะ หากทำการเชื่อมต่อแล้วตัวกล้องไม่ขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจ อันดับแรกให้เข้าไปที่ตัวกล้องก่อนนะคะ จากนั้นมาเลือกที่ฟันเฟืองด้านข้างได้เลย สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ตรงแก้ไข เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เรามาที่ช่องคำว่ารหัสผ่าน ตรงนี้นะคะ ให้กรอกรหัสผ่านใหม่ เป็น admin 123456 เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการกดตกลงให้เรียบร้อย จากนั้นทำการค้นหาอุปกรณ์ใหม่นะคะ เราก็จะสามารถเชื่อมต่อและเข้าดูภาพจากกล้องได้แล้ว และในส่วนของการเชื่อมต่อ NVR เข้ากับแอปบนโทรศัพท์มือถือ ให้เข้ามาที่ระบบรูปฟันเฟืองสีม่วงด้านบน จากนั้นไปที่ระบบเครือข่ายนะคะ และเลือกที่ Mobile Service ได้เลย เราจะพบกับ QR Code ตรงนี้ขึ้นมา เราทำการสแกนครั้งแรก เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และสแกนครั้งที่ 2 เพื่อเชื่อมต่อเครื่อง NVR เข้ากับแอปบนมือถือของเรานั่นเอง หากเชื่อมต่อเรียบร้อยก็สามารถเข้าดูภาพจากกล้องแบบนี้ได้เลยค่ะ บนแอปก็จะแสดงภาพแบบนี้เลย สามารถเข้าไปดูภาพจากกล้องและปรับมุมมองต่างๆได้ ข้อดีของการใช้งาน NVR ก็คือไม่ว่าตัวกล้องจะใช้งานแอปพลิเคชันอะไร หากเชื่อมต่อกับ NVR แล้วก็คือสามารถดูภาพจากแอปในแอปแอปเดียวได้เลยค่ะ ทำให้เวลาเช็คกล้องวงจรปิดทำได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เราสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับเวลาและวันที่อื่นๆได้ด้วยนะคะ เราก็จะเข้ามาที่คำว่าเวลาแล้วก็ตั้งค่าตามต้องการแบบนี้ได้เลย หากเปิดใช้งานและเชื่อมต่อแล้วปรากฏว่าตัวกล้องไม่ขึ้นอันดับแรก ให้เราเช็คที่อัปเกรดระบบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และทำการตรวจสอบว่าตัวเครื่องของเราทำการอัปเกรดเป็นระบบเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง หากยังไม่ได้อัปเกรดระบบให้ทำการกดอัปเกรดระบบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าตัวกล้องของเราสามารถเชื่อมต่อกับกล้องได้ปกติแล้วหรือไม่ และข้อสำคัญการใช้งานเครื่อง NVR จะใช้งานกับกล้องวงจรปิดระบบ Wi-Fi ได้เท่านั้น และจะเป็นกล้องวงจรปิดแบบเลนส์เดี่ยวนะคะ จะใช้กับกล้องแบบใส่ซิมไม่ได้ รวมไปถึงกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ต่างๆ ก็จะไม่สามารถใช้งานกับเครื่อง NVR ได้เช่นเดียวกันค่ะ เท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อและใช้งานกล้องวงจรปิดกับเครื่อง NVR ได้แล้วนะคะ ซึ่งภาพที่แสดงอยู่ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปดูแบบจอใหญ่แบบนี้ได้ด้วย สามารถปรับทิศทางซ้ายขวาได้ตามต้องการแบบนี้เลยนะคะ และนอกจากนั้นเราก็สามารถเลือกตั้งค่าซูมภาพต่างๆได้ตามต้องการเลยค่ะ